โอ้กำลังร้อนแรง
ลืม
อุ้ยเจ๋งเจ๋ง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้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 สวยงามครับนี่สวย
อุ้ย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 โอ้โหอันนี้ของอะไรเอ่ย
อันนี้อะไรบลูคโลเปสโอ้เคสมาแล้ว โอ้เรบรอน
โอ้ โอ้โห
เฮ้ยสวยสวยสวย โอ้โห
โอ้โห
ไซออน
ไซออ นโอ้โหได้การ์ด MVP นะไม่ แน่นิโคลาโยเคช
Road NBA Road to Final อ๋อนี่สนใจเปิดเบรกการ์ดกีฬาไม่ว่าจะฟุตบอล บาสเกตบอล หรือว่าการ์ดเกม สั่งซื้อการ์ดติดต่อ VCO Collector ได้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอมมิตุงแอมมิเดก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เราไปชมเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน TNT เป็นเกมที่สุดมันเหลือเกิน ก่อนที่จะเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรา 2 คน และอย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด sub ให้พวกเรา เป็นทีมไหนไปไม่ได้ครับนั่นคือการต่อสู้ของ 2 ทีมพลังหนุ่ม ทีมอันดับ 2 Memphis Grizzlies นะครับรับการมาเยือนของทีมอันดับ 7 Minnesota Timberwolves เกม 5 ครับ
เกมที่ผ่านมาต้องบอกเลยค่ะว่าทีวูฟเนี่ยต่อสู้ได้เป็นอย่างดีในการรักษาเกมในบ้านของตัวเองไม่ยอมตามซีรีส์3-1 เป็นอันเด็ดขาดวันนี้ค่ะถึงคราวของ Memphis Grizzlies ที่ต้องรักษาเกมในบ้านของตัวเองบ้าง พวกเขาเนี่ยยังคงใช้ซาเวียทิลแมนเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรก เปิดเกมมาเป็น Memphis Grizzlies ค่ะที่ออกตัวดีขึ้นนำแต่หัววันทั้งวงในแล้วก็วงนอกนะคะได้ทั้งแจเรนแจ็กสันจูเนียร์แล้วก็ desmond bane ในขณะที่ทีวูฟค่ะพวกเขาก็ไม่ยอมง่ายๆ run คืนนำโดยเดนเจโรรัสเซลแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดค่ะแล้วก็คาร์ลแอนโทนีทาวที่เก็บแต้มทั้งวงนอกแล้วก็วงในทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีค่ะแต่วันนี้นะคะเป็นทีวูฟค่ะที่มีเกมบุกที่ไหลลื่นมากกว่าในขณะที่ Memphis Grizzlies ในเกมบุกของพวกเขาค่อนข้างติดขัดเลยทีเดียวโดยเฉพาะ Ja Morant นะคะที่กว่าจะได้ field goal แรกเนี่ยก็ท้าย quarter ที่ 2 เลยค่ะ memphis เกาะแต้มไล่บี้กันสนุกเลยค่ะจบครึ่งแรกทีวูฟนำเพียงแค่ 2 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะทั้ง2ทีมเนี่ยยังเต็มไปด้วยความอึดอัดและก็ความผิดพลาดนะคะแต่ก็เป็นทีวูฟค่ะที่มีการยิงที่ดีกว่าเลยทำให้พวกเขาเนี่ยยังคงครองการนำ memphis วันนี้ยิงแย่จริงนะคะเกมของพวกเขาเนี่ยติดขัดไปหมดเลยค่ะทีวูฟเนี่ยก็ค่อยๆทำแต้มค่ะนำห่างออกไปถึง 2 หลักแม้ Memphis Grizzlies นะคะจะได้ไฮไลท์ยัดห่วงของ Ja Morant ในช่วงท้าย quarter ที่ 3 ทีวูฟก็ยังคงอยู่ในเกมค่ะพวกเขาได้ทั้งคาร์ลแอนโทนีทาวที่ทั้ง rebound ยิง 3 คะแนนแล้วก็เก็บแต้มวงในครองการนำก่อนที่จะมาเจอพายุการ run ของ Memphis Grizzlies 10-0 ช่วงท้ายเกมเนี่ยแลกกันแบบสนุกแล้วก็ระทึกมากเลยนะคะและก็เป็น Ja Morant ที่แผงฤทธิ์ค่ะทั้งข้ามเอาฟาวนะคะแล้วก็ยิง 3 คะแนนพา Memphis Grizzlies เนี่ยขึ้นนำและก็เป็น Ja Morant อีกนี่เลยค่ะที่เข้าไปวางบอลนิ่มๆในช่วงท้ายเกมคว้าชัยชนะให้กับ Memphis Grizzlies ได้แบบสุดยอดเลยนะคะและผลงานของผู้เล่นในทีมมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟได้คาร์ลแอนโทนีทาว28 แต้ม 12 rebound ยิง 3 ลงไปถึง 5 ลูกค่ะแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด22 แต้ม 1 rebound ค่ะฟาวเยอะไปหน่อยวันนี้ Memphis Grizzlies ได้ Ja Morant 30 แต้ม 13 rebound 9 assist จากเกมที่เงียบๆเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของทีมในท้ายที่สุด desmond bane 25 แต้ม 4 rebound 1 assist ช่วยงานทีมได้อย่างต่อเนื่อง จบเกม Memphis Grizzlies ไล่บี้กลับมาชนะมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟ 111-109 ขึ้นนำซีรีส์ 3-2
สำหรับ Minnesota Timberwolves ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนบาสของทีมเนี่ยจะต้องมีอาการเดียวกับนักกีฬาของพวกเขาเลยครับนั่นคือการปวดใจเหลือเกิน ทั้งๆที่ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาควรจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้นะครับเพราะว่าตลอดแทบจะทั้งเกมเนี่ยทำผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับแม้จะมีความผิดพลาดอย่างต่อเนื่องก็ตาม แต่พวกเขาเป็นฝ่ายที่กดคนดูในสนามเนี่ยอยู่จริงๆนะครับนำโดยคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับในเกมวันนี้เนี่ยตัวของเขาพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มใต้แป้นนะครับเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง 3 คะแนน ในเกมวันนี้เขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าทำไมก็ถึงคว้าแชมป์การยิง 3 คะแนนล่าสุดใน All Star เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยิง 3 คะแนนดีจริงๆนะครับและเขาก็สามารถทำได้เป็นอาวุธสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยของคาร์ลแอนโทนีทาวน์วันนี้จัดไประดับ 70% เลย แสดงให้เห็นเลยว่านักกีฬาตัวใหญ่ๆในปัจจุบันนี้เนี่ยทักษะครบเครื่องจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการยิงการข้ามทุกอย่างดูดีไปหมดเลย แต่น่าเสียดายเหลือเกินครับที่ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยจบด้วยความพ่ายแพ้ของพวกเขา หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของคาร์ลแอนโทนีทาวน์เนี่ยเขาก็ยอมรับเลยนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยมันยากเหลือเกินกับความรู้สึกของเขาที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ มันเหมือนว่าทีมของพวกเขาเนี่ยควรจะคว้าชัยชนะได้นะครับแต่สุดท้ายทำไม่ได้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับอดีต draft อันดับหนึ่งอีกหนึ่งคนของทีมเนี่ยนะครับวันนี้เขาเจอปัญหาการฟาวล์เล่นงานครับมันก็เลยทำให้การเล่นเกมบุกของตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างสะดุดเพราะว่าพอฟาวล์เยอะปุ๊บเนี่ยทางทีมก็ต้องเอาออกไปเบรกนะครับออกไปพักระวังการฟาวล์ที่มากขึ้น ตัวของเขาก็เลยมีการเล่นเกมบุกที่ไม่ต่อเนื่อง ในเกมวันนี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆของตัวแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเองเพราะว่าเราเห็นนะครับศักยภาพในการเล่นของเขาเนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ยิง 3 คะแนนตีเสมอให้กับทีมเลยนะครับตอนแรกเนี่ยทางทีมก็คิดว่าจะเป็นลุ้นในช่วงต่อเวลาแล้วสุดท้ายตัวของเขาเนี่ยแหละครับมาพลาดเกมรับใน play จังหวะแบบนี้เนี่ยไม่ควรที่จะเสี่ยงไปขโมยนะครับพอขโมยปุ๊บเนี่ยมันทำให้เลนมันทำให้โซนเนี่ยเปิดกว้าง Ja Morant นี่ก็เลยเข้าไปวางบอลแล้วก็พาทีม Memphis Grizzlies เนี่ยชนะไปได้ในท้ายที่สุด ดีแอนเจโร รัสเซลครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของทีมเนี่ยอยากจะเห็นเขาคึกคักมากกว่านี้นะครับการเล่นของดีแอนเจโร รัสเซลเนี่ยดูเนิบๆดูเนื่อยๆตลอดทั้งเกมเลยนะครับจังหวะที่ตัวของเขาควรจะทำแต้มได้เนี่ยกลับพลาดไป ตัวของดีแอนเจโร รัสเซลควรจะต้องมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยระดับ 20 แต้มนะครับถ้าเกิดทำได้แบบนั้นเนี่ยมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะสูงมากๆนะครับในส่วนของแพทริกเบเวอรี่นะครับยังคงถือว่าเขาเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี เน้นการเล่นเกมรับนะครับแล้วก็ป่วนประสาททีมตรงข้ามครับโดยเฉพาะ Ja Morant วันนี้เนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าแพทริกเบเวอรี่เนี่ยมีการป่วนประสาทใส่ Ja Morant นะครับจังหวะที่เขาเข้าไปทำแต้มได้เนี่ยมีการทำท่าสะใจหลังทำแต้มได้แบบเรียกว่า too small ครับเหมือนประมาณว่าตัวประกบของทีมตรงข้ามเนี่ยตัวเล็กเกินไปเอาเขาไม่อยู่แน่นอน Ja Morant ก็เอาคืนครับเป็นการแลกท่า too small เนี่ยนะครับไปมาเลยสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆทางบ้านสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆในสนามได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ต่างจากคนที่เหลือในทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทอร์เรนส์ ปรินซ์จอร์แดนแมคลาฟลินนะครับหรือจะเป็นมาลิกบิซี่ทุกคนในทีมเนี่ยร่วมกันต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การเล่นเกมรับในภาพรวมทุกอย่างช่วยกันอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายได้มาพลาดไป ทีมของพวกเขาเนี่ยเป็นรองการ rebound แบบสุดกู่เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทีมที่มีคาร์ลแอนโทนีทาวควรจะต้อง rebound ได้ดีกว่าทีมที่ไม่มีสตีเวนอดัมส์แบบนี้ แต่สุดท้ายมันไม่ใช่แบบนั้นครับ พวกเขามีการเล่นเกมรับวงในที่หละหลวมนะครับ โดนโจมตีวงใน point in the paint เนี่ยทาง Memphis Grizzlies ทำได้ดีกว่าเยอะเลย และปัญหาที่แก้ไม่ตกนะครับนั่นคือการ turnover ของทีมพวกเขาเอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับ มันก็เลยทำให้ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับในซีรีส์ที่ทีมของพวกเขาควรจะคว้าชัยชนะไปได้ แต่สุดท้ายดันพลาดไป เชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าซีรีส์นี้เนี่ยจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยนักกีฬาของพวกเขาทุกคนในทีมนะครับฝ่ายบริหารหรือจะเป็นสตาฟโค้ชก็ตามเนี่ยจะต้องนึกถึง 2 เกมที่บอกว่าควรจะคว้าชัยชนะให้ได้แต่ดันทำไม่ได้นี่แน่นอนครับตลอดทั้งช่วงปิดฤดูกาลเลย ตอนนี้ทีมของพวกเขาอยู่ในสถานการณ์หลังชนฝาแล้วนะครับตามซีรีส์อยู่ 3-2 แบบนี้เนี่ยในประวัติศาสตร์เอาตัวเลขแบบเป๊ะๆเลยนะครับเกิดขึ้นทั้งหมด 219 ซีรีส์ทีมไหนก็ตามนะครับที่แพ้เกม 5 แบบมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟวันนี้เนี่ยมีเพียง 39 ซีรีส์นะครับจาก 219 หรือว่าคิดเป็น 17.8% ครับที่สามารถกลับมาเอาชนะในซีรีส์ในท้ายที่สุดได้ เรามาติดตามชมกันนะครับว่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟในเกมหน้าเนี่ยพวกเขาจะแก้ปัญหาเรื่องการ rebound เรื่องการป้องกันวงใน แล้วก็การเสีย turnover แบบไม่จำเป็นได้หรือเปล่า ถ้าเกิดทำได้เนี่ยมีเกม 7 แน่นอนครับหันไปดูในส่วนของ Memphis Grizzlies กันบ้างนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ Ja Morant ด้วยนะครับที่เขาสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองได้ทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีและก็พัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปีแบบนี้ไปครองได้ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับและก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยตัวของ Ja Morant เนี่ยเขาพัฒนาตัวเองมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การขโมยการยิง field goal ทั้ง 2 และก็ 3 คะแนน ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย แม้ว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะข้องใจนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยลุ้นรางวัลใหญ่กว่านี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นอย่าง MVP ไม่ว่าจะเป็นอย่าง All NBA อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเพียงฤดูกาลที่ 3 ของตัวเขาเท่านั้นเองเขาได้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมจริง ๆ แล้วล่ะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปเนี่ยนะครับในทีมของพวกเขาเนี่ยมีนักกีฬาอย่าง desmond bane เนี่ยก็ได้รับการโหวตเป็นอันดับ 5 นะครับในฤดูกาลนี้ หรือจะเป็นอย่างแจเรนแจ็กสันจูเนียร์นะครับนี่ก็ได้รับคะแนนโหวตนะครับเป็นอันดับ 10 ของฤดูกาลด้วย เหล่านี้เนี่ยคือสาเหตุสำคัญครับว่าทำไม memphis grizzlies ในฤดูกาลนี้เนี่ยจึงมีผลงานที่ดีมากๆนะครับสุดท้ายสามารถยึดอันดับ 2 ของฝั่งตะวันตกไปได้ แต่หลังจากที่ตัวของ Ja Morant เนี่ยนะครับเขาได้รับรางวัลเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เอารางวัลนี้เนี่ยนะครับไปไว้ในห้องครัวของบ้าน desmond bane desmond bane เขาก็งงครับว่าเกิดอะไรขึ้น Ja Morant เนี่ยก็ลงบนโลกออนไลน์เลยนะครับบอกว่าเนี่ยเขาเอาไว้ที่ให้กับ desmond bane เลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวของ desmond bane เนี่ยก็ควรค่ากับรางวัลนี้ไม่แตกต่างจากเขาเลย และพอเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยนะครับจริง ๆ แล้วสำหรับทีมเนี่ยนะครับที่มีนักกีฬาได้รับรางวัลส่วนตัวยอดเยี่ยมแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะรางวัลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามักจะทำ present นะครับก่อนเกมการแข่งขันต่อหน้าแฟนๆในสนาม เพื่อเป็นเกียรติให้กับนักกีฬาเอง แต่เป็นตัวของ Ja Morant เองเนี่ยแหละครับที่บอกกับทีมว่าไม่ต้องทำ presentation ใดๆให้กับเขาก่อนเกมการแข่งขัน เขาต้องการโฟกัสกับการแข่งขันในวันนี้เท่านั้นครับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงครับนี่คือสิ่งที่ Ja Morant เขาบอกกับทีม และก่อนเกมการแข่งขันนะครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยทาง NBA มีการสั่งปรับโค้ชเทเลอร์เจนกินนะครับ 15,000 เหรียญหรือประมาณ 500,000 บาทครับในกรณีที่ไปวิจารณ์การตัดสินของกรรมการในเกมที่ผ่านมา เพราะว่าโค้ชของพวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าลูกทีมเนี่ยไม่ได้ฟาวล์อย่างที่ควรนะครับและการโวยการวิจารณ์เหล่านั้นเนี่ยก็ได้ผลนะครับในเกมวันนี้เนี่ย memphis grizzlies เนี่ยได้ฟาวล์มากกว่าทางมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ39-24 แต่ประเด็นก็คือทางทีม memphis grizzlies เองเนี่ยกลับยิงลูกโทษไม่ดีเองครับพอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าการยิงในภาพรวมทั้งหมดของ memphis grizzlies เนี่ยเต็มไปด้วยความอึดอัด desmond bane เนี่ยถือว่าน่าชื่นชมนะครับแม้ว่าการยิงของเขาในภาพรวมวันนี้จะไม่โดดเด่นก็ตาม แต่เขาไม่หายไปจากเกมไม่ท้อเลยครับแม้จะมีความผิดพลาดนะครับยิงก็โดนบล็อกบ้างวางพลาดบ้างยิงพลาดบ้างแต่เขาต่อเนื่องครับไม่หายไปจากเกมเลย สมควรแล้วล่ะครับว่าทำไม Ja Morant เนี่ยเขาถึงชื่นชมแล้วก็ยกย่องผลงานการเล่นของ desmond bane ในยามที่ Ja Morant ในเกมบุกสะดุดก็เป็น desmond bane เนี่ยแหละครับที่ก้าวขึ้นมาทำแต้มเสริมในจังหวะเหล่านั้น ไม่แตกต่างกับดิลอนบรูคเลยนะครับในเกมวันนี้เนี่ยการยิงของเขาเกมบุกของเขาเนี่ยติดขัดตลอดทั้งเกมเลยนะครับโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนน ยิงเป็น 10 เลยนะครับลงแค่ลูกเดียว แต่การที่มีดิลอนบรูคอยู่ในสนามเนี่ยเราเห็นเลยว่าประโยชน์ของเขามากมายขนาดไหน โดยเฉพาะการเล่นเกมรับการ rebound การสร้างจังหวะให้กับเพื่อน ปัญหาของทีมพวกเขายังคงเป็นเจเรนแจ็กสันจูเนียร์นะครับนั่นคือการฟาวล์สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยฟาวล์เอาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในซีรีส์นี้เนี่ยทั้งหมด 5 เกมแล้วนะครับตัวของเจเรนแจ็กสันจูเนียร์เนี่ยฟาวล์ทั้งหมดถึง 26 ครั้งนะครับเรียกว่าโอ้โหฟาวล์เยอะเกินไป ตัวของเขาต้องแก้ไขนะครับแม้ว่าการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของทีม memphis grizzlies ก็ตาม แต่ต้องระวังการฟาวล์นะครับเพราะว่าทีมต้องการเกมบุกจากตัวเขาด้วย พอฟาวล์เยอะๆปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกทีมก็ต้องเอาออกไปเบรกนะครับมันก็ทำให้การเล่นเกมบุกของตัวเขาเองเนี่ยสะดุดไป แต่คนที่ก้าวขึ้นมานะครับแล้วก็มีผลงานประทับใจทดแทนการขาดไปของเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ได้เป็นอย่างดีนั่นคือปัจจัย X ของทีมอย่างแบรนดอนคลาร์กครับนอกจากความคล่องแคล่วนะครับในการรับมือการเล่นเกมรับใส่คาร์ลแอนโทนีทาวน์การเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยสอดแทรกช่วยกับทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับวันนี้เนี่ยจัดไปทั้งหมด 21 แต้มกับ 15 rebound 15 rebound เนี่ยเป็น rebound เกมบุกถึง 9 ครั้งเลยนะครับ rebound เกมบุก 9 ครั้งเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแต้มแบบรัวๆเลยนะครับพลังในการต่อสู้ของแบรนดอนคลาร์กเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวกระตุ้นเป็นคนจุดไฟให้กับทุกคนในทีมเลย ช่วย rebound ช่วยบล็อกช่วยชนช่วย follow ทุกอย่างครับค่อยๆทำให้ memphis grizzlies เนี่ยกลับมาเขากลายเป็นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม memphis grizzlies ในฐานะตัวสำรอง แต่สามารถทำเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มได้มากกว่า 1 ครั้งในการแข่งขันเพลย์ออฟซีรีส์เดียวแบบนี้ครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับต้องยกให้กับพระเอกตัวจริงซุปเปอร์ฮีโร่ของทีม memphis grizzlies อย่าง Ja Morant เนี่ยแหละครับในเกมวันนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดเกมมาเลยนะครับการยิงการข้ามเรียกว่าทำทุกอย่างของ Ja Morant เนี่ยติดขัดไปหมดเลยเรียกว่ายิงก็ไม่ลงไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนนการข้ามเข้าไปก็ติดคอห่วงเต็มไปหมดครับเต็มไปด้วยความผิดพลาดอย่างที่บอกแต่เขาก็ยังคงอยู่กับเกมนะครับและนี่คือตัวอย่างให้ชัดเจนเลยว่า พอจังหวะของเกมที่ยาวๆขนาดนี้เนี่ยนะครับ48 นาทีเนี่ยจริงๆต้องการแค่ quarter เดียวเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย จุดเปลี่ยนการเล่นของตัวเขาในเกมนี้เนี่ยครับอาจจะเป็นช่วงท้าย quarter ที่ 3 ก็เป็นไปได้ จังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยข้ามเข้าไปนะครับแล้วก็ลอยโอ้โหเรียกว่ากดสูตรเหยียบเวหาครับยัดห่วงตู้มโอ้โหสุดยอดมากๆเรียกว่าทั้งสนามเนี่ยแทบแตกเลยนะครับแล้วพอเข้า quarter ที่4ครับตัวของ Ja Morant เนี่ยกดคนเดียว 18 แต้มนะครับจาก 30 แต้มที่ตัวเองทำได้ และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง 2 นาทีสุดท้ายเนี่ยเขาเข้ามาเทคโอเวอร์เกมเลยนะครับกดไปถึง 13 แต้มนะครับในช่วง 2 นาทีสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษ การลุยเข้าไปเอาฟาวล์และสุดท้ายครับนั่นคือ winning shot จังหวะที่เพื่อนส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยและแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดพยายามที่จะขโมยนะครับเขาหมุนปุ๊บแล้วก็เข้าไปวางแบบนิ่มๆเลย พาทีม memphis grizzlies ที่โดนมินเนโซตาทีมวูฟเนี่ยกดมาแทบจะตลอดครึ่งหลังเลยเนี่ยนะครับกลับมาเอาชนะได้ กลายเป็นเกมแห่งตำนานในชีวิตการเล่น NBA ของตัว Ja Morant เองด้วยซ้ำไป และใครจะเชื่อครับว่า Memphis Grizzlies ที่ชนะในวันนี้เนี่ยกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA Playoff นะครับที่หลังจากจบ quarter ที่ 3 เข้าสู่ quarter ที่ 4 มีการตามหลังทีมคู่แข่งนะครับระดับ 2 หลักถึง 2 เกม และสุดท้ายก็ชนะทั้ง 2 เกมที่ตามหลังแบบนี้ได้ครับไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้ และการทำ 18 แต้มของ Ja Morant ใน quarter ที่ 4 เนี่ยนะครับทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่สามารถทำแต้มใน quarter ที่ 4 มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Memphis Grizzlies ในการแข่งขัน Playoff แบบนี้ได้ Ja Morant เนี่ยนับวันนับวันจะยอดเยี่ยมนะครับจากเกมเงียบๆเนี่ยใครจะเชื่อกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ขาดอีกแค่แอสซิสต์เดียวจะกลายเป็น triple double อีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำไป วันนี้เขาเล่นผลงานยอดเยี่ยมนะครับต่อหน้าตำนานของทีมไม่ว่าจะเป็นอย่างพาวกาซอลหรือจะเป็นอย่างแซคแรนดอฟและที่สำคัญอดัมซิลเวอร์ commissioner ของลีกเนี่ยเข้ามาชมด้วยนะครับเรียกว่าชมความยอดเยี่ยมของ Ja Morant แบบสดๆกับตาเลย นี่คือว่าที่ซูเปอร์สตาร์ของอดัมซิลเวอร์แน่นอนครับและบัดนี้พวกเขาสามารถขึ้นนำซีรีส์ได้ 3-2 อย่างที่บอกนะครับการเกิดซีรีส์ 3-2 เนี่ยมีทั้งหมด 219 ซีรีส์ในประวัติศาสตร์ 180 หรือว่า 82.2% ทีมที่ขึ้นนำนะครับชนะเกมที่ 5 แบบนี้เนี่ยสามารถปิดซีรีส์คว้าชัยชนะได้ในท้ายที่สุด เรามาดูกันซิว่า Memphis Grizzlies จะเป็นทีมในซีรีส์ที่ 181 หรือเปล่า เช้าวันเสาร์นะครับมาหาคำตอบกันครับ
และสำหรับคู่ที่เหลืออีกคู่ในวันนี้ค่ะ
Phoenix Suns ไม่ยอมผิดพลาดนะครับ รักษาเกมในบ้านเอาชนะ New Orleans Pelicans ไปได้ 112-97 มิเคลบริดจิตนี่โดดเด่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับจริงๆ ลงสนามทั้งหมด 46 นาที 54 วินาทีนะครับ ฟิตแล้วก็แข็งแกร่งแบบสุดๆ เลย คริสพอลก็แอสซิสต์รัวๆ เช่นเคยทำให้ Phoenix Suns ในตอนนี้เนี่ยขึ้นนำซีรีส์ 3-2 ตามที่คาดไว้เลยครับ
คู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ระทึกมากๆเลยนะคะ
จริงครับ
ตอนแรกเนี่ยก็ยังคิดว่าทีวูฟน่าจะคว้าชัยชนะไปได้ แต่อยู่ๆใน Memphis Grizzlies ก็มาแซงในช่วงท้ายไปซะอย่างนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะ คู่นี้ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่จริงๆค่ะ
จริง
คิดอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ